ดิฉันเด็กหญิงซิเตะซอหามะ วันนี้ดิฉันจะพาท่านมาดูงานสัมพันธ์ชุมชนของโรงเรียน Ban Lada ค่ะ วันนี้วันอังคารที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราเราจะไปสัมภาษณ์กับผู้รับผิดชอบโครงการนี้นะคะ ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
Sama dengan orang hak Allah pisah kepada anak
บาลาดีอาเว วันนี้ในฐานะ
dengan akaun tiga tahun.
ที่คุณครูเป็นผู้รับผิดชอบโครงการ
Royak dia duk main molek-molek Melisa, main molek.
ขอให้ คุณครูอธิบายถึงวัตถุประสงค์และความเป็นมาของ
Kita sikit tak pisah tu budak. Duk.
ของการจัด
Kita wi kakak umur, kakak umur royak no pakai main tiga
งานในครั้งนี้ สักเล็กน้อยนะคะ
อ่าครับขอบคุณมากที่นักเรียนมา
ni tak ajar. Kalau saat ni kita pakai feedback tu gitu.
อ่ามาสัมภาษณ์ในเรื่องของการจัดงานอ่าสัมพันธ์ชุมชนโรงเรียน
Umi tahu tak?
Ban Lada วันนี้เนี่ย
YouTube ha, ada berapa perkara?
อ่าซึ่งวัตถุประสงค์ก็คือเรา
Ada dua perkara hak ada masalah.
อ่า
Budak tengok YouTube,
อ่าต้องการให้มีความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองกับโรงเรียนนะครับ
budak main game, budak main sosial.
อ่าก็คือ
Neh, ha, ni สามปัญหาหลักๆที่เราเจอ
ในเมื่อโรงเรียนมีกิจกรรมก็คือผู้ปกครองจะต้องมาร่วม
YouTube
หนึ่งหลักนะนะ
budak main YouTube dah.
ทุกๆกิจกรรมที่เรา มีสองอ่า
Boleh gapo? Oh, tak ada apa. Dia kru dia tengok, dia tengok kartun oh.
พ่อแม่ผู้ ปกครองหรือว่าชุมชนเนี่ย อ่าจะต้องมีส่วนร่วมในการ
YouTube tengok kartun oh. เกิดอะไรขึ้นกับ
อ่าดูแล
YouTube นี่เลย
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมหรือว่า
เวลาลูกเราดู YouTube เนี่ย
อ่าการประเมิน
dia tak suka dengan โทรทัศน์
การติดตามอ่าโครงการของโรงเรียนด้วย
โทรทัศน์ kita nak habis tak tunggu sinar.
นี่ คือวัตถุประสงค์ของ อ่าการจัด งานในครั้งนี้นะ
Lepas subuh sinar lihat aku dapat boleh tengok kali tidak.
ครับ อ่าครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ เราจะได้เข้าสู่พิธีการนะคะมูฮัมหมัดชาลี
لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
ชุมชนต่อไป ขอขอบคุณคณะผู้จัดทำโครงการนี้ ท่านวิทยากรที่ได้มาดิฉันขออนุญาตเปิดโครงการลดาสัมพันธ์ชุมชนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ บัดนี้
อ่าตัวยควบคู่ Kita มาโรงเรียนแล้วก็ต้องมีระเบียบวินัย บอกkita tak dengar tu jadi ikut lain. แต่งานครูkita lawe. Ha, bo kru lawe kru ada jadi masalah pak pak. Klik ya kok mek. Mek tu orang tua dengan sekolah tu we ada sampan เข้าใจกันนะ we faham me. Ha tu.
Warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. นักเรียนขานักเรียนตอบว่าขานะนักเรียนขา พร้อมหรือยังคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วฟังคุณครูพูดดีๆ ถ้าคุณคนไหนมีเงินในกระเป๋าห้าร้อยบาท นั่งลงค่ะ มีไหมมีไหมห้าร้อยมีไหม อ๋อดอกมาหาดอกอ่ะมีมีเงินยี่สิบบาทนั่งลงค่ะ ยี่สิบยี่สิบ อ่ายังไม่ถึงยี่สิบยังไม่ถึงอ่ะขอกีโต้แม่นั่งลงค่ะ นักเรียนคนไหนมีแม่นั่งลงค่ะ อาแม่ อาแม่มีแม่ไหม มีแม่ไหมแล้วใช่ไหมแต่ว่าหนูเกิดกับแม่ใช่ไหมคะแม่หนูให้กำเนิดมาใช่ไหมอัลฮัมดุลิลละห์ไหนคุณครูกอดคุณครูหน่อยแล้ว ก่อนสิบโมงคุณครูเห็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งหายใจและยังมีลมหายใจยังสลับยังเดินไปมาได้ สิบโมงต่อมาไม่มีแล้วแม่ไหม ก่อนที่เด็กจะพูดเด็กมักจะมีน้ำตาบอกว่ารัก ไอ้ออกที่เจ้าชาย จะบอกว่า ว่าก็มีต่อชายเยดิกะ ว่าก็มีต่อชายเยดิเดะ หลายครั้งที่เราเห็นเด็กๆนักเรียนไม่รู้ว่าพ่อแม่เขารักเขาแค่ไหน นี่ประถมเนี่ย ลูกที่ อาแบมีพี่ไหม อาแบมีพ่อไหม อาแบมีแม่ไหม มีอัลฮัมดุลิลละแม่มาด้วยไหมครับ มาเหรอ อาแบ ไม่เคย สักครั้งหนึ่งเคยไหม ไม่เคย ถ้าถามว่าอาแบอยากได้ยิน แม่บอกรักไหมอาแบอยากได้ยินไหม เด็กแบบนี้เนาะ พอเราพูดถึงแม่ปุ๊บกอดรู้ไหมคะมาลาอิกะรอห์มัต ให้โดอา แล้วอัลลอฮ์ได้ให้ผลบุญกับเราด้วยแล้วในเชิงวิทยาศาสตร์การกอดเนี่ยสารต่างๆในร่างกายมันเริ่มทำงาน สมองมันจะจำได้ค่ะว่าเรารู้สึกดีเวลากอดใครบางคน พอเราโตขึ้นแม่รู้สึกเสียใจ อา อินชาอัลลอฮ์นะ นะอินชาอัลลอฮ์นะ อัลฮัมดุลิลละห์
ลูกที่ซอลิฮะ นะครับ ก็ส่งผลให้ คล้ายๆกับว่าได้ตอบแทนบุญคุณของแม่ นั่นก็คือ
ฉันเป็นแม่ฉันถูกหมดนะ เออ ฉันเป็นแม่ฉันถูก คำว่าขอโทษก็พูดกับลูกได้นะเออขอโทษก็พูดกับลูก
จิตวิทยาด้วยนะคะ ดังนั้นความรู้ของท่านมากนะคะ วันนี้รับความรู้ไปแล้วนะคะ กลับไปใช้ให้เป็นประโยชน์ด้วยนะคะ
ว่า คือตัวนี้ประโยชน์ อนาคตนะ จะทำนาทำสวน ปลูก ไปไหม ไกลพอสมควรนะหลายกิโลหลายร้อยกิโลนะ